สวัสดีจ้าทุกคน อ่า พี่นุชเอาของมาส่งให้แล้วนะคะสำหรับวันนี้นะ อ่า แฟนพี่นุชเข้าไปส่งแล้ว <laughs> คือ พี่นุชกับแฟนน่ะทำด้วยกันสองคนเนาะ แล้ววันหนึ่งอ่ะแบบ เยอะมากอ่ะ เกือบ เรียกว่าเกือบร้อยบ้านต่อวันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่นุชอาจจะไม่ได้มีเวลาที่จะแบบว่า อ่า ถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโออะไรบ่อยๆนะคะ เพราะว่าแค่งานแพ็คงานรับออเดอร์ก็แบบ ไม่ทันแล้วอะเนาะสำหรับคนที่ ยังไม่เคยรู้จักพี่นุชนะคะ ว่าพี่นุชขายอะไร พี่นุชขายนี่ค่ะ ครีมไข่มุกผสมบัวหิมะนะคะ ครีมไข่มุกบัวหิมะเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด สามสูตรนะคะ สูตรแรกจะเป็น ขมิ้นไพรผสมบัวหิมะนะคะ ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่เป็นฝ้าหนา เอ่อ หน้าดำหมองคล้ำใช้อะไรก็ไม่ขาวนะคะ ลองตัวนี้ดูนะคะ กับ สูตรที่สองเป็นสูตร ไข่มุกผสมบัวหิมะนะคะ สูตรนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่าย เป็นสิวใช้อะไรหน้าก็ไม่ดีขึ้น ไม่เรียบเนียนนะคะ ผิวมันรูขุมขนใหญ่กว้าง แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะจ๊ะ ส่วน อีกสูตรหนึ่งนะคะ ตัวนี้ จะเป็น กันแดดนะคะ กันแดดไข่มุกผสมบัวหิมะนะคะ แสงแสงมันมันไอ้นี่ไปหน่อย แสงมันสว่างไปหน่อย เอ่อ ไข่มุก เอ่อ กันแดดไข่มุกผสมบัวหิมะตัวนี้ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกนะจ๊ะ เอ่อ ช่วยปรับสีผิวให้ขาวขึ้นหนึ่งระดับ แล้วก็ เอ่อ ไม่ก่อให้เกิดสิว ไม่ก่อให้เกิดอุดตัน คนเป็นสิวสามารถที่จะใช้ได้นะ แล้วก็ เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ยพี่นุชแนะนำนะว่า สำหรับคนที่มีปัญหาผิวเนี่ย หลายๆคนถามพี่นุชว่าจะใช้ อุ้ย เดี๋ยวนะ <laughs> ใส่อันนี้ก็ ใส่เบลต์ก่อน รถมันร้อง อ่า หลายๆคนถามพี่นุชว่าจะใช้ตัวไหนดีสำหรับคนที่มีปัญหาผิวใช่ไหม เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ยพี่นุช อยากแนะนำให้ใช้ร่วมกันทั้งสามสูตรนะคะ ก็คือเนี่ยเซตเนี้ยนะคะ ให้ใช้ร่วมกันนะคะ จะครอบคลุมทุกปัญหาผิว แต่ถ้าสำหรับคนที่ผิวแบบแพ้ง่ายจริงๆ ผิวอ่อนบางแพ้ง่ายจริงๆ ก็คือให้ใช้ อุ้ย <laughs> ล่วง อ่ะ ผิวอ่อนบางแพ้ง่ายจริงๆ ใช้อะไรก็ไม่ได้เลยเนี่ย แนะนำเป็นตัวไข่มุกผสมบัวหิมะกับครีมกันแดดไข่มุกผสมบัวหิมะสองตัวนะ ก็เอ่อสำหรับตัวขมิ้นไพรเนี่ย สำหรับตัวขมิ้นไพรเนี่ยอาจจะมีบางคนที่มีอาการระคายเคืองบ้าง เพราะว่า ด้วยด้วยความที่เขาเป็นขมิ้นไพรเนาะก็อาจจะมี บางคนที่แบบแพ้ง่ายจริงๆเนี่ยอาจจะมีอาการเกี่ยวกับสารสกัดของขมิ้นเนี่ยบางคนก็มีอาการระคายเคืองเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ลองเอาไปใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ย มีอาการระคายเคืองแพ้อะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่ได้แพ้อยู่หลายวันนะคะ มันจะมีอาการแค่เอ่อพอเราสมมุติว่าเราเราใช้ไปแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นผื่นขึ้นอย่างเงี้ยเราหยุดใช้ปุ๊บประมาณวันสองวันนะคะก็เอ่อผื่นพวกนั้นก็จะหายไปเนื่องจากว่ามันเป็นสารธรรมชาติไม่ได้เป็นสารเคมีนะคะก็คือว่าสามารถที่จะลองได้ถ้าเกิดอาการอะไรยังไงเนี่ยปรึกษาพี่นุชได้ตลอดเวลานะคะพี่นุช ขายด้วยให้คำปรึกษาด้วยนะคะทำให้ ลูกค้าพี่นุชเนี่ยจะรู้ดีว่าพี่นุชไม่เคยทิ้งลูกค้านะคะก็คือลูกค้ามีปัญหาอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะคุยสอบถามกับพี่นุชเข้ามาได้ตลอดทำให้ลูกค้าเก่าก็ซื้อซ้ำตลอดแล้วก็แนะนำลูกค้าใหม่มาให้พี่นุชเรื่อยๆทั้งๆที่พี่นุชไม่ไม่ได้ทำการตลาดไม่ได้เอ่อซื้อโฆษณาอะไรใดๆเลยนะคะโอเควันนี้พี่นุชไปแล้วนะคะใครที่สนใจนะคะอยากบำรุงหน้าก็ติดต่อพี่นุชเข้ามาที่เบอร์ศูนย์ เก้า หก สาม เจ็ด หนึ่ง แปด เก้า แปด ห้าได้เลยนะคะพี่นุชยินดีแนะนำค่ะ วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ